สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับพิเศษ อี พี ที่สามร้อยสิบห้านะครับสามหนึ่งห้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละสองร้อยบาทนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ รายการละสองร้อยนะครับ อี พี พิเศษสามร้อยสิบห้านะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ มีรอยลงรักมานะครับ ลงรักเก่าๆแห้งๆนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จหมายเลขสองครับ เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันครับหมายเลขสองครับเนื้อเป็นคล้ายๆกายศาสตร์เลยนะครับหมายเลขสองนะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็น พระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางหูเชื่อมนะครับรุ่นคุ้มภัยให้ลาภนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับหมายเลขสี่นะครับ มีโค้ดนะครับต่อโค้ดนี่นะครับด้านข้างนี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็น เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนเนื้อทองผสมนะครับ หูเชื่อมนะครับ หมายเลขหกครับ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับนี่ครับมีต่อโค้ดนะครับเนี่ย เนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานครับเนื้อทองเหลืองนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้าก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับเนื้อผงนะครับนี่ครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นโลกโบราณนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหนูหลวงพ่อเกษมปีสามแปดนะครับ หนูหลวงพ่อเกษมนะปีสามแปดนะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ สภาพสวยนะครับนี่ครับปีสองหกนะครับพศลึกนะครับ นี่ครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ มีตอกโค้ดนะครับนี่ครับ ปีสองหกครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับต่อโค้ดนะครับ เหรียญปิดตาหลวงปู่โต๊ะต่อโค้ดไปสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายนะครับ เหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ หมายเลขสิบหกนะครับ เป็นเหรียญเป็นพระเนื้อดินครับ หลวงพ่อโหน่งครับ เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับวัดคลองมะดันนะครับเนี่ยครับ เก่าๆแห้งๆเลยนะครับ สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานไว้สิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลลำพูนนะครับ นี่เป็นพระนันดินนะครับเป็นพระกุนะครับ ยอดขุนพลนะครับนี่ครับมีแร่ดอกมะขามเต็มเลยนะครับ ยอดขุนพลนะครับลำพูนนะครับนี่ครับ คมลึกเลยนะครับ สิบเก้านะครับ สิบเก้าเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นหลวงปู่ทวดกักไม้ขีดนะครับพิมพ์สองหน้านะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระรอดลำปางหลวงครับ พระรอดลำปางหลวงนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับ ปีศูนย์แปดครับปู่ทวดปีศูนย์แปดหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสามครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จงาแกะนะครับเนี่ยครับ สมเด็จงาแกะนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ พ่อปานนะครับเนื้อดินสภาพสวยนะครับอุดผงนะครับ เนี่ยยันคมชัดเลยนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นซุ้มกอนะครับ เนื้อสีขาวนะครับ ออกสีขาวนะครับซุ้มกอนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระปิดตาสามเกลือนะครับเนี่ย เนื้อเมฆพัดนะครับเมฆพัดเก่าแห้งซีดเลยนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระวัดปากน้ำนะครับ ปากน้ำพร้อมเลี่ยมนะครับหลังพอสำเภานะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวด เตารีดนะครับเลี่ยมเดิมนะครับนี่นะครับ วัดช้างให้นะครับเลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมเก่ามานะครับ นี่ก็ปีศูนย์กว่าเหมือนกันนะครับศูนย์แปดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดเขากิ้งนะครับ เหรียญปาดตาลนะครับหลวงพ่อคงวัดเขากิ้งนะครับ นี่ครับ มีหมายเลขนะครับ มีโค้ดนะครับ น่าจะเป็นเงินนวะนะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดเขากิ้งนะครับ เหรียญปาดตาลนะครับ พระเพชรบุรีนะครับ สามสิบนะครับเป็นพ่อท่านสั่งนะครับ ปีห้าสามนะครับ เหรียญพ่อท่านสั่งปีห้าสามต่อโค้ดนะครับวัดวัวลุงนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ